ครับผมแล้วก็มาถึงช่วงของคอลัมน์คิดนะฮะแต่ไม่ใช่คิดธรรมดาเป็นคิดติดปีกนะครับ
น่า
มาเฉลยกันก่อนดีกว่าไหม
ได้ค่ะ
ที่พี่เบียวถามว่า ผลไม้อะไรนะครับแพงที่สุดในโลกฮะน้องๆทราบหรือยังครับ
พี่นาขอเดาว่า
ใจเย็นน้องนาพี่คิดว่าถ้าออกตัวแรงขนาดนี้พี่เพียวคิดว่าน้องนารู้แล้วใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะพี่เพียวพี่นาจะเดานั่นเองค่ะ
ใช่เหรอ โอเค
ผลไม้ทองคำ
ไม่ใช่
อ่า ผลไม้อะไรอ่ะ ส้มอ่ะกล้วยทุเรียนแอปเปิ้ลมะละกอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ย ถู
เอ้ย
กแล้ว
มีด้วยเหรอ
มีแล้ว
มีด้วยเหรอ
เฉลยเลยละกันครับน้องๆรู้ยังครับว่าคืออะไรเมื่อกี้พี่นาหลุดไปแล้วนะครับ
น่า
พี่เพียวเฉลยแล้วกันนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือ Apple นั่นเอง งงไหม
เพราะอะไรอะคะ
อ้าว iPhone เนี่ยฮะ
อ๋อ iPhone Apple อย่างนี้ถือว่าถูกไหมคะ
อย่างนี้ถือว่าถูกครับแต่ว่าเป็นการเดานะเนี่ย
อ่าแสดงว่าเรียกว่าเดาถูกใช่ไหมคะ
เก่งนะเก่งมาก้น้องๆถูกไหมครับนี่ถ้าถูกก็บวก1คะแนนไปแล้วกัน
เย โอเคค่ะ
โอเคครับ
มาเริ่มเลยวันนี้เป็นเรื่องของ
อ่ะ คอลัมน์คิดติดปีก
บ้านตีลังกาอ่า
ใช่ครับในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะฮะเราสองคนมีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่น่าสนใจมาฝากมานำเสนอกันนะครับเผื่อเป็นไอเดียให้กับคุณพ่อคุณแม่พาน้องๆเนี่ยไปเที่ยวกันครับเราจะไปกันที่ภูเก็ตเลยฮะซึ่งมีสถานที่หนึ่งฮะมีการทำบ้านเนี่ยเป็นตีลังกาว้าวจะน่าสนใจขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
โอ้โห น่าสนใจมากเลยค่ะ
บ้านตีลังกาฟังแค่ชื่อก็เก๋แล้ว แล้วก็ตรงตามชื่อค่ะ เมื่อมองจากภายนอกเข้าไป ก็จะเห็นบ้านรูปทรงแปลกสะดุดตา เรียกว่าตีลังกากันให้เห็นๆตั้งแต่ภายนอกบ้านเลยทีเดียว นับเป็นความสามารถของสถาปนิกที่ออกแบบบ้านหลังใหญ่ในสไตล์ตะวันตกได้อย่างลงตัว
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
บ้านตีลังกาถือเป็นของแปลกใหม่สำหรับคนไทย เพราะว่าที่นี่เป็นที่แรกแล้วก็ที่เดียวในประเทศไทย ตั้งอยู่บนถนนบายพาส ตำบลรัชดา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ลักษณะเป็นบ้านสไตล์ตะวันตกที่สร้างไว้อย่างทันสมัย ในเนื้อที่ 13 ตารางเมตร สูง 3 ชั้น แต่แทนที่หลังคาบ้านจะอยู่บนฟ้า กลับลงมาอยู่บนพื้นซะงั้นค่ะ บ้านตีลังกาจะสร้างกลับหัวเฉพาะตัวบ้านได้ยังไง ห้องทุกห้องที่อยู่ภายใน ทั้งห้องรับแขก ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องครัว หรือแม้แต่ที่จอดรถ ต่างก็ถูกสร้างตีลังกาทั้งหมด ซึ่งเด็กๆที่ไปเที่ยวชมต่างสนุกสนานกับการแอคท่าถ่ายรูปกับบ้าน แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ที่เสมือนหนึ่งว่าเราไปยืนอยู่บนเพดานจริงๆ หรือใครคิดแอคท่าไม่ออกเขาก็มีทีมงานคอยแนะนำโพสท่าเด็ดๆให้อีก ซึ่งเรียกเสียงหัวเราะได้อย่างแน่นอนค่ะ
มีความสุขค่ะสนุกมาก ดีใจที่ได้มาสนุกมากค่ะ
เด็กชอบค่ะเด็กๆชอบที่นี่แล้วก็ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กชอบกันมากส่วนใหญ่เด็กๆเนี่ยจะพาพ่อแม่พี่น้องมานะคะปู่ย่าตายายก็มากันบางคนผู้สูงอายุมาก็ ขี้เกียจขึ้นแรกๆแต่ว่าพอมาเห็นก็อยากขึ้นไปดูนิดนึงก็โผล่หน้าขึ้นไปดูนิดนึงแล้วก็ชอบแล้วก็ขึ้นไป แล้วก็ใช้เวลาในนั้นเป็นชั่วโมงก็มีค่ะค่ะ เปิดทุกวันนะคะ 10 โมงเช้าแล้วก็ปิด 6 โมงเย็นค่ะคือขายตั๋วใบสุดท้าย 6 โมงเย็นแต่ว่าบ้านเนี่ยปิดทุ่มหนึ่งค่ะ
สำหรับผู้ที่รักการถ่ายภาพแนวเพี้ยนๆแปลกตาไม่ซ้ำใคร ใช้จินตนาการได้ไม่จำกัดต้องบอกว่าพลาดที่นี่ไม่ได้เลยนะคะ ลองเข้ามาสัมผัสกับบ้านแนวยุโรปสุดประหลาดหลังนี้ รับรองว่าหาไอเดียเก๊กท่าถ่ายรูปกันไม่ทันเลยทีเดียวค่ะ